สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้าตัวนี้เป็น kuuga งาน kyomoto นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรายละเอียด detail ใกล้ๆให้ดูว่ารายละเอียดงานตัวนี้เป็นไง เป็นงานมาพร้อมฐานเลย เป็นงานเก่ามากๆแล้ว เป็นงานแบบหลายปีละ ซึ่งชิ้นนี้ผมได้มาเป็นมือสอง แล้วก็จะค่อนข้างมีรอยตามตัวค่อนข้างเยอะ มีรอยหลายจุดเลย แต่ว่าถ้าเราวางโชว์แล้วแบบดูในระดับแบบที่ไม่ได้เข้าไปแบบมองใกล้ๆ ก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้ ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นก็ยังสวยงามอยู่วางโชว์ได้ ด้วยความที่ขนาดมันใหญ่มากด้วย เราสามารถแบบมองจากไกลๆได้ วางโชว์แบบส่วนไหนของบ้านก็ได้ โอเค เราจะพาไปดูรายละเอียดใกล้ๆ กันเลยดีกว่าว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มจากจุดแรกเลย ตรงเขาของเขาฝั่งด้านขวานะครับผมจะมีรอยถลอก เหมือนจะถลอกแล้วแบบเห็นสีด้านในเลยที่เป็นสีดำผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตผมจะส่งทำสีหรือเปล่า แต่ผมสังเกตส่วนใหญ่ ผมเห็นหลาย ๆ แบบหลาย ๆ เจ้าเลย ที่เขาทำสีเก่งๆ สีสวยๆ ก็จริงนะ แต่แบบผมยังไม่เคยเจอคนไหนที่ทำแบบสีงานนี้แล้วสวยเลย ผมไม่รู้ทำไมบางคนแบบทำสีงานอื่นแบบสวยมากๆเลย แต่แบบผมเห็นเขาทำงานสีของตัวเนี้ย kuuga kyomoto แล้วผมบอกทำไมมันไม่สวยเลยวะ <laughs> ไม่รู้สิอนาคตผมอาจจะเจอแบบช่างที่ถูกใจก็ได้เดี๋ยวรอดูกันต่อไป ก็รายละเอียด detail หน้าตาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ผมรู้สึกว่าแบบสวยมาก ช่วงตัวก็สวยก็เกาะก็เหมือนกับในซีรีส์เลยนะ แต่ว่าด้วยความสีอะผมจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสีว่าแบบสีแบบเหมือนกับในซีรีส์มากน้อยอะไรขนาดไหนยังไง แล้วก็อีกอย่างช่วงปลอกแขนสีก็จะไม่เหมือนกับตัวช่วงอก สีก็จะแตกต่างกัน แล้วก็มีเป็นสีทอง สีทองก็สวยดีนะ สีทองก็ไม่ได้น่าเกลียด แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราดูจากซีรีส์แล้วอ่ะ ในร่างหลักอะร่าง Mighty Form ตรงเนี้ย ไอขอบสีทองที่เป็นลายอักขระใต้ตรงเกาะอกตรงเนี้ย จริง ๆ แล้วอ่ะ เหมือนในซีรีส์มันจะออกแบบเฉดมันจะใกล้ๆสีแดง มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นสีเดียวกับตรงสีเกาะนะ แต่ว่ามันจะใกล้กัน มันอาจจะแบบออกแดงส้มๆนิดหน่อย แต่ว่าเนี่ยงาน kyomoto ตัวเนี้ยเขาทำออกมาเป็นสีทองเลย ซึ่งก็อันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่แบบไม่ตรงกับในซีรีส์เลย แล้วก็มีตัวเข็มขัด เข็มขัดก็สวยดีนะ ตรงกลางของเขาก็เป็น part ใสมาให้นะ ผมก็โอเคดี การลงสีอะไรก็แบบถือว่าอยู่ในระดับโอเค ลายอักขระตรงบนเข็มขัดก็ถือว่าละเอียดดีนะ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลย ช่วงขาก็จะมีรอยยับเล็กน้อย เขาทำรอยยับมาให้ด้วย เพราะว่าจะทำให้เรารู้สึกแบบเป็นสูท actor จริงๆอ่ะสูท actor ใส่อย่างนี้ ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ ผมรู้สึกมันไม่ทื่ออ่ะ มันไม่แข็งทื่อ มันแบบดูเป็นธรรมชาติ มีรอยยับของตัวชุดด้วยอะไรประมาณนี้ ผมพามาดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีเป็น ก็จะเขียนรายละเอียด detail นะ ว่าแบบเป็นปี 2000 ของ Bandai Made in Japan เขาก็จะสลักไว้นิดๆหน่อยๆแล้วผมพามาดูที่เป็นรอยถลอกด้วยใต้เกาะตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ารอยถลอกอันเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนไหนอะไรยังไงผมก็งงมากเลยอยู่ดีๆผมก็แบบมาเห็นแล้วแต่ว่าตอนตรงเข่าเนี่ยมาอยู่แล้ว มาตั้งแต่แรกแล้วเท่าที่ผมจำได้ แล้วก็เป็นเท้าเลยก็ไม่มีอะไรบ้าง ก็ถือว่ารายละเอียด detail ใช้ได้สวยดีแล้วก็ตัวฐานก็จะเป็นฐานสีดำ มีช่องสำหรับวางตัวเท้าแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ kuuga ให้ดูด้วยก็ถือว่าสวยงามพอวางพร้อมฐานแล้วมันก็ดูแบบดูมั่นคงอ่ะดูแบบไม่ล้มง่ายเขาก็ออกแบบมาให้แบบพอดีเลยก็ถือว่าแบบดีมากส่วนตัวใต้เท้าของเขาจะมีลายเหมือนในซีรีส์เลยนะที่เขาทำเหมือนในซีรีส์เลยเวลากระโดดถีบอะเราจะเห็นลายนี้ลายตรงใต้เท้าเขาอะแบบเป็นลายอักขระของ kuuga นั่นแหละ โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับงานนี้ก็ไปตามเก็บกันได้ครับผมถ้าใครชอบ kuuga งานนี้เป็นงานที่ไม่ได้หายากขนาดนั้นแต่ว่านานๆทีถึงจะเห็นโผล่เข้ามามีคนปล่อยเข้ามา ก็ราคาไม่ได้แรงมากราคาจับต้องได้สำหรับผมเป็นราคาที่แบบราคารับได้ มันสามารถเป็นตัวจบได้เลยนะเพราะว่าขนาดมันใหญ่ ก็ลองเทียบขนาดดูกับตัวผมได้จริงๆมันครึ่งตัวเลยนะมันขนาดมันค่อนข้างแบบใหญ่เลยมันสามารถแบบถ้าเราชอบ kuuga เราสามารถซื้อตัวนี้ตัวเดียวแล้ววางในบ้านจบๆได้เลยไม่ต้องแบบซื้อรายละเอียดยิบย่อยแต่ผมซื้ออีกเยอะเลย <laughs> แล้วก็อีกอย่างนะ เจ้าตัวงานเนี้ยงาน kuuga งาน kyomoto ตัวเนี้ยเขาทำออกมา2ตัว2ร่างก็คือมีตัว Mighty Form ตัวนี้ที่เป็นสีแดงแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Going Form ที่เป็นสีขาวแต่ตัวนั้นนะผมยังไม่เคยเห็นงานจริงเลยเห็นแค่ผ่านๆในกลุ่มที่เขาปล่อยๆกันซึ่งตัวนั้นนะราคาจะสูงกว่าตัวนี้จะสูงกว่าร่างธรรมดาแต่ผมไม่แน่ใจว่าคนเขาเก็บกันเยอะหรือเปล่านะมันก็หายากแหละแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วถ้าให้ผมเลือกสุดท้ายแล้วผมจะเก็บร่างหลักมากกว่าต่อให้ผมซื้อตัวนั้นมาก็อาจจะมาตั้งแบบพอแบบถ้าเบื่อคิดว่าถ้าเบื่อก็น่าจะขายตัว going form ก่อน Mighty Form อยู่ดีโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปแล้วสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่นของสะสมของที่ผมชอบรีวิวพาไปดูของนู่นนี่นั่นยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ